ผมไม่เคยใส่แว่นตา
ไม่ย้อมผมด้วยเหรอฮะ
ก็ไม่ยอม ถ้าถามว่าเพราะอะไร ไม่ถามเลยว่าเพราะอะไร
ครับ นั่นน่ะสิครับผมก็ยังผมว่าหลายคนแปลกใจว่า78แล้วแต่ไม่เหมือนคนอายุ78 <chuckles> ยังทำงานได้อยู่ดีทีเดียวล่ะ
เวลาอยู่กับพวกลูกศิษย์ลูกหาที่ ผมออกขาวทั้งนั้นเลย
อาครับ
บางทีรู้สึกว่าเอ๊ะใครเป็นลูกศิษย์ใครเป็นอาจารย์กันแน่เพราะอะไรรู้ไหมผมมีเคล็ดลับ
ครับ
ผมเป็นคนที่ ทำใจ ให้มีความสุข นะครับ มีแต่เป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละ
ครับ
ให้อภัย แล้วก็ขี้ลืมจริง เวลาใครทำอะไรกับผมเนี่ย ไม่เคยจำ เรียกว่าลืม และให้อภัย
อืม ครับ
ไม่ได้คิดอาฆาตพยาบาทใคร
อืม
แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของคนทุกคน ขอให้บอกมาเถอะ อายุขนาดนี้ผมได้ทราบหมดความคิดเห็นต่างๆของท่านทั้งหลาย ก็ ยังมีสื่อมวลชนทั้งหลายไม่ว่าจะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วย แต่ว่าที่ชื่นชมนี่ขอยกตัวอย่าง ผมไปต่างประเทศมาก็มี เจ้าหน้าที่ส่งให้อ่าน ความเห็นทุกอย่างก็ได้รับทราบหมด อย่างความเห็นในของอะไรแม่ลูกจันทร์ในไทยรัฐนี่ขอระบุแล้วนะ
อาครับ
ก็เขียนมีเหตุมีผลมาเพราะอันนี้ที่เป็นคอลัมน์ที่ผมจะดูว่า จะมีความคิดยังไง เพราะได้เห็นแนวทางที่ทำประโยชน์ให้บ้านเมืองมา ตลอดเวลา และมีอันอื่นอีกเยอะแยะ
อืม
ซึ่งอันนี้ที่เป็นกำลังใจ
ครับ
นะครับ ที่ว่ามีคนเข้าใจ แต่ว่าอย่าเพิ่งไป คาดเหมา หรือเดาว่า ผมมีแผนอย่างงู้นอย่างนี้จะร่วมกันกับอะไรนะที่เขาบอกว่า
ปฏิวัติเงียบรื้อโครงสร้าง
หนึ่งไม่ทำแน่นอน
ครับ
รื้อโครงสร้างไม่รื้อแน่นอน แต่ว่าเสนอแนะ
อืม
เพื่อทำให้การเมืองมั่นคงเหมือนกับที่เสนอแนะ
ครับ
ให้มีการเลือกตั้งตามระบบที่เรียกปาร์ตี้ลิสต์
ครับครับ
ไอ้นั่นก็เป็นเรื่องที่ผมเสนอแนะขึ้นมาตั้งแต่ปี
ครับ
30 จนกระทั่งมาเป็นผลของรัฐธรรมนูญปี
อืม
40 คราวนี้ย้อนมานิด
ครับ
พอบ้านเมืองมาถึงพอมีรัฐธรรมนูญปี 40 แล้วที่รัฐธรรมนูญของประชาชน พรรคคอมมิวนิสต์ต่างๆล่มสลายหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจีน
อืม
ประเทศไทยเริ่มมีความมั่นคงปลอดภัยแล้ว
อืม
ทั่วโลก
ครับ
ยอมรับนับถือเฉพาะการปกครองระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น แม้ทั้งรัสเซียเอง ก็ต้องเปลี่ยนเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย เห็นไหมครับ
ครับ
แตกสลายเป็นหลายรัฐแล้วเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย แล้วเขาไม่ยอมรับนับถือการปกครองแบบอื่นที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย
อืมครับ
ยอมรับไหมครับว่าหลังการปฏิวัติ 19 กันยา จะผิดจะถูกไม่รู้ ในพลของเราเนี่ยไปต่างประเทศมีใครรับรอง เขาตัดงบประมาณการช่วยเหลือใช่ไหมในเรื่องอาวุธเรื่องต่างๆเราจะซื้ออาวุธของบางประเทศเขาบอกขายไม่ได้เพราะมีกฎหมายของเขาห้ามไว้ขายไม่ได้
อืม ครับ อืม
ผมได้พูดไว้ว่าอย่าทำอีกเลย จะเป็นปฏิวัติเปิดเผยปฏิวัติเงียบไปก็ตามทำความเสียหายมากผมอยากให้ นักศึกษานักวิชาการหรือคณะทหารคณะปฏิวัติทั้งหลาย ทำวิเคราะห์อย่างจริงจังในผลของการปฏิวัติเอาง่ายๆ 19 กันยา 49 ผลของการปฏิวัติครั้งนี้ได้ทำประโยชน์หรือว่าทำให้ประเทศชาติเสียหายไงขอให้อย่างความยุติธรรมและผมไม่คิดว่าจะเอาผิดใคร
ครับ
เพราะสิ่งมันที่ทำก็ทำไปก็คิดว่าเป็นประโยชน์ประเทศชาติ
ครับ
แต่มาวิเคราะห์ซะ ว่าต่อไปเนี่ยถ้ามันดีก็ทำต่อไป
อืม
ถ้าไม่ดีก็อย่าทำ
อืม
ถ้าทำความเสียหายประเทศชาติก็ขอโทษซะ ว่า คิดไม่ถึงว่าจะเสียหายอย่างนี้ แต่ถ้าบอกว่าที่ทำไปถูกต้องที่สุดก็บอกเลยว่าถูกต้องที่สุดให้ประชาชนตัดสินเท่านั้นเองผมว่ามันอาจจะหันหน้าเข้าหากันได้
ครับ ครับครับครับเสียดายคือในช่วงนี้เรามีเวลาอยู่เท่านี้เพราะว่าในช่วงหน้าเนี่ยเราจะลงไปดูครับหลักนิติธรรมมันไม่ได้เป็นเรื่องของโครงสร้างนะที่อาจจะสัมผัสไม่ถึงโดยชาวบ้านเท่านั้นแต่แม้แต่ในระดับชาวบ้านเองท่านอาจารย์ครับเขาก็สัมผัสไอ้ความไม่เป็นธรรมในสังคมในหลักของการใช้กฎหมายนี่มากมายหลายเรื่องเหลือเกินจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับสำหรับในช่วงหน้าช่วงปัญหาชาวบ้านเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันครับ
ถูกต้อง
เราประยุกต์เพื่อความแตกต่าง เราสร้างสรรค์มรดกทางภูมิปัญญาส่งต่อให้คนรุ่นต่อไปได้รับรู้ เราสืบสานต่อยอดสู่ความอลังการและยิ่งใหญ่ เราสร้างศรัทธาให้กลายเป็นศิลปะอันทรงคุณค่าแก่มนุษยชาติ เมืองไทยมีอะไรมากกว่าที่คิด
เห็นตำรวจใช่ไหมครับเห็นด่านเราก็พยายามชิดซ้าย แต่ว่าเขาก็พยายามยัดเยียดข้อหาให้เราแบบว่าเราออกขวาอย่างเงี้ย ทั้งที่ว่ารถเราก็ถูกต้องนะครับเท่าไหร่เขาก็เอาครับตอนนี้นะครับ40 50เขาเอาหมด
โดนจับเรื่อง กระจกหมวกกันน็อกอะค่ะเป็นสีเทาอะนะคะแต่นี่คือเราไม่รู้เรื่องกฎหมายไงว่ามันผิดเพราะอะไรอันนี้เราก็เสียเวลาในการทำงานอะเราก็เลยต้องจ่ายเขาไป100 บาทอะค่ะ
ถ้าเจอด่านนี้ยังไงก็ ปกติถ้าคือต้องอยู่ประมาณเลนกลางนี้ก็โดนอยู่แล้ว ขั้นต่ำก็คือ100 บาท จ่ายตรงนั้นเลย หาเช้ากินค่ำอ่ะใช่ไหมโดนไป100เนี่ย ขับรถกว่าจะได้100ตำรวจขอไปแต่ถ้ามันไม่มีตรงนี้เนี่ยผมว่า กรุงเทพชนะอยู่ นะสำหรับผู้มีรายได้น้อยอ่ะ
ถ้าตั้งแบบเลยอุโมงค์ไปมันก็ไม่เท่าไหร่ครับนี่แบบป่าอุโมงค์อะไรเงี้ย ก็เคยเจอครับ ถ้าโดนทีก็ไม่ร้อยก็50หรือไม่ก็เป็นใบสั่งไป ร้อยละ 90ครับน้อยมากที่จะไม่ต้องจ่าย
คนหาเช้ากินค่ำอะครับ บางวันก็ ไม่มีตังค์ติดตัวอย่างนี้ครับ ก็ไม่อยากให้มีครับเรื่องอย่างนี้ครับที่ว่าขูดรีดนะครับ
อยากให้ตำรวจแบบ ตำรวจเหล่านี้หมดไปนะครับ อยากให้แบบว่า ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เข้ามาดูแลในส่วนพวกนี้นะครับ
ถ้าบอกว่าได้เรียกแล้วเนี่ยก็ต้องหาของฝากกลับบ้านจนได้ครับ ถ้าในลักษณะขูดรีดถ้ามันไม่มีเลยมันจะดีมากผมยกมือสาธุ
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการปัญหาบ้านเมืองในช่วงปัญหาชาวบ้านถ้าอาจารย์ฟังความเห็นชาวบ้านแล้วคนขับมอเตอร์ไซค์นี้ร้อยทั้งร้อยเจอปัญหาแบบนี้ นี่คือความไม่มีหลักนิติธรรมในระดับชาวบ้าน ซึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเนี่ยอยากจะเรียนคุณผู้ชมว่าจะติดต่อรายการเราได้ในช่องทางไหนบ้างนะครับเพื่อนำเสนอปัญหาของท่านหากไม่ได้รับความยุติธรรม อาจารย์มองปัญหานี้ยังไงครับ
คุณอธิศักดิ์ พวกเราทุกคนเนี่ย มีเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน มีชาวบ้านทั่วประเทศนี่รู้ไหมว่ามีผู้ที่ใช้จักรยานยนต์เป็นพาหนะนี่ มีทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
ไม่ทราบ
16 ล้าน 16 ล้านคัน
16 ล้านคัน
16 ล้านคัน ทั้งหมดเนี่ยใครบ้าง
ครับ
ที่ไม่เคยถูกจับถูกปรับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ คราวนี้ถ้าถามว่า เอ๊ะก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็ทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกจับถูกปรับเป็นเรื่องธรรมดาแต่การหาเป็นเช่นนั้นไม่
ครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เกือบทั้งหมดที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับด้านการจราจรทั่วประเทศ มีการใช้กฎหมายโดยขาดความยุติธรรม โดยใช้กฎหมายที่ตัวเองก็ยังไม่เข้าใจถ่องแท้ในกฎหมายแต่ว่ามีอำนาจใช้กฎหมาย